สวัสดีครับ ฤดูร้อนแบบนี้ก็จะมารีวิว พัดลมไอน้ำนะครับ หรือพัดลม ที่เอาไว้เติมน้ำนะครับ แล้วก็ผลิตความเย็นออกมา ซึ่งก็จะทำให้เราประหยัดค่าไฟในการเปิดแอร์มากเลยนะครับ ตอนนี้บ้านผมก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ชั้นล่างมันเป็นโล่งโปร่งแบบนี้นะครับนะแล้วถ้าจะติดแอร์เนี่ยน่าจะเปลืองน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าแค่ห้องนอนห้องเล็กๆเนี่ยค่าไฟก็เป็นพันแล้วนะครับ เดือนหนึ่ง ก็ขอรีวิวครับพัดลมรุ่นนี้ครับฮาตารินะครับ ซึ่ง พอเอามาใช้แล้วปรากฏว่าประทับใจมากครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเลขอุณหภูมิที่เขาวัดจากตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ 26.6 ทุกท่านทราบไหมครับ วันนี้นะครับบ้านที่ผมอยู่นะครับ ด้านนอกนะครับ อุณหภูมิวัดได้ประมาณ 39-40 องศานะครับ 39-40 องศา แต่ พอเข้ามาในบ้านนะครับ ก็อาจจะเหลือสัก 35 34 นะครับ แต่พอใช้พัดลมไอน้ำเนี่ยนะครับ เหลือ 26 นะครับ ซึ่ง ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารุ่นฮาตาริรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีปล่องลมด้านข้างให้ใส่ ที่ให้อากาศเข้าเนี่ย3ทางทั้งด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ ถามว่าจริงๆแล้วผมเคยใช้พัดลมไอน้ำมาหลายรุ่นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่า พอเราซื้อตัวเล็กๆครับ แรงลมมันไม่เยอะเนี่ยมันทำให้มันเหมือนว่าการปั่นอากาศให้เกิดความเย็นเนี่ยมันทำได้ไม่ดีนะครับ แต่พอเจอตัวนี้เนี่ยคือแบบ ก็ประทับใจมากเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเอามืออังอย่างนี้นะครับ เหมือนเปิดแอร์เลยครับ เหมือนเปิดแอร์จริงๆนะครับ อันนี้ โดยที่ การใช้งานก็เป็นทัชสกรีนนะครับ สัมผัสหมดเลยนะครับ นะฮะเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มีสวิงตั้งเวลานะครับ นี้เปิดปิดระบบความเย็น แล้วก็อันนี้เห็นก็ว่าเป็นประจุอิออนนะครับ ประจุลบนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็มีช่องวางรีโมทตรงนี้นะครับ ใช้แล้วก็ไม่ต้องไปวางตรงไหนให้ลืมนะครับ วางพอดีนะครับ อันนี้ 2 อันนี้เป็น ตัวเก็บสายไฟนะครับ ที่ผมชอบดีไซน์ก็คือว่า เนื่องจากว่ามันใส่น้ำใช่ไหมฮะ จึงมีความกังวลว่าไฟจะรั่วหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นแล้วสายไฟจะเข้าด้านบนนะครับ มันเหมือนกับว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผงวงจรทั้งหมดน่าจะอยู่ด้านบน แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ห่างจากปลั๊กมากเราก็เก็บสายไฟพันอย่างนี้ได้นะครับ ส่วน ตัว รังผึ้งด้านหลังนะครับก็ เนี่ยครับน้ำไหลตลอดเวลา นะครับ ก็เป็นการปั๊มขึ้นมานะครับ พนักงานเขาแนะนำว่าให้เราถอดล้างสัปดาห์ละครั้งนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดพวกฝุ่นอะไรที่มันมาเกาะนะครับ แล้วก็เติมน้ำตรงนี้ครับช่องนี้เปิดออกมา เนี่ยนะครับ สามารถใส่แผ่นเจลได้ด้วยนะครับ ให้แผ่นเจลมา 2 อันนะครับ เดี๋ยว ผมเอาแผ่นเจลมาใส่ให้ดูพอเป็นตัวใหญ่เนี่ยแผ่นเจลก็จะใหญ่มากนะครับ อันนี้คือเครื่องเล็กที่อยู่ข้างบนบ้านนะครับ ส่วนเครื่องใหญ่จะได้แผ่นเจลใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูนะครับ สักครู่ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยครับแผ่นเจล จริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าแค่ใส่น้ำธรรมดาไม่ใส่แผ่นเจลก็เย็นพอแล้วนะครับ แต่ถ้าใส่ก็จะ เย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมบอกตรงๆครับมีความรู้สึกว่า ใช้ดีกว่าแอร์ครับ เพราะว่าแอร์เนี่ยเราเปิดแป๊บเดียวเราจะรู้สึกหนาวนะครับ แต่อันนี้มันจะรู้สึกเย็นสบายเหมือนสดชื่นนะครับ เพราะมันได้ความชุ่มชื้นนะฮะ จากน้ำด้วยนะครับ ทีนี้มาวิเคราะห์กันว่าแล้วทำไมมันถึงเย็นสบายได้ขนาดนี้นะครับ สาเหตุแรกครับ พอมันเป็นเครื่องใหญ่เนี่ย พัดลมที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ใหญ่ครับ ได้ทราบข้อมูลว่ามันเป็นมอเตอร์โรงงานนะครับเขาเรียกพัดลมโรงงาน คือพัดลมนี้อาจจะมอเตอร์อาจจะใหญ่หน่อย ฉะนั้นแล้วมันจึงมี กำลังในการปั่นลมได้เยอะครับ มันก็เลยทำให้ ลมที่มันปั่นด้านในเนี่ยนะครับ เยอะ แล้วก็แรงนะครับทำให้ลมที่ สุดท้ายแล้วพอพุ่งออกมาเนี่ยมันเกิดความเย็นชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ น้ำที่ใส่เนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้เลยครับว่าจุมากครับ ประมาณ 40 ลิตรนะครับ ความจุของถังนะครับ แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถึงแม้ถังจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปรากฏว่าน้ำหมดเร็วมากครับ น้ำหมดประมาณต้องเติมวันละครั้งครับ ถ้าเกิดเปิดทั้งวันนี่อาจจะต้องเติม2ครั้ง แสดงว่า มันสะท้อนให้เห็นว่าเขามีประสิทธิภาพในการ ปั่นความชื้นจากน้ำออกมาได้จริงๆครับ แสดงว่าน้ำที่เราใส่ไปเนี่ยมันถูกดึงมาใช้ให้เกิดความเย็นจริงๆนะครับ ยังไงก็ ขอแนะนำนะครับสำหรับบ้านใครที่ ฤดูร้อนเดือนนี้ปีนี้นะครับที่ร้อนกว่าทุกปีนะครับ ก็ ผมจะแนะนำว่าถึงแม้ว่าพัดลมจะมีหลายรุ่นนะครับ เล็กกลางใหญ่ แต่ก็จากประสบการณ์ที่ได้เจอเนี่ยพอเราซื้อตัวใหญ่เนี่ย มันทีเดียวจบครับ ไม่ต้อง คิดว่าจะเอาไม่ต้องเอาใหญ่มากอะไรเงี้ยครับ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ต้องใหญ่มากหรอกมันเปลืองเงิน จริงๆแล้วซื้อใหญ่ทีเดียวจบนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าพื้นที่บ้านเยอะๆเนี่ย มันเย็นจริงครับ แล้วก็ขอสารภาพเลยว่าถ้าเป็นตัวเล็กกว่านี้เนี่ยนะฮะจากที่เคยใช้มาเนี่ย มันจะเย็นไม่เท่าครับ หรือเรียกง่ายว่าไอ้ระบบพัดลมไอเย็นเนี่ยนะครับ มันถูกโฉลกกับการที่มันเป็นไซส์ใหญ่ๆครับ พอเป็นไซส์เล็กๆปุ๊บ เนื่องจากว่ากำลังลมมันน้อยนะครับ มันจึงไม่สามารถที่จะดูด เอาอากาศไปปั่นเป็นความเย็นจากน้ำที่ไหลผ่านรังผึ้งด้านหลังได้ มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็จากที่ผมไปเห็นด้านนอกบ้านมาเป็นเครื่องใหญ่มากๆ เครื่องเท่าตู้เท่าอะไรเงี้ยฮะ ก็จะยิ่งเย็นครับ แสดงว่า ระบบการผลิต พัดลมอุตสาหกรรมการผลิตพัดลมไอเย็นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า ยิ่งเครื่องใหญ่ครับก็ยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำความเย็นนะครับพอเครื่องเล็กเนี่ยมอเตอร์มันน้อยครับ มันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะได้รู้สึกถึงแรงลมที่มันเย็น